สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ป่าช้าแดนช์ครับผม วันนี้มาพามาเดินตลาดนัดหน้าอำเภอ หน้าที่ว่าการอำเภอพานนะครับผม เปิ้นมีมาหยังขายปะล้ำ เราจะเดินเข้าไปดูในกาดกันว่าข้างในมีอะหยังกันปะล้ำ โตยมาเลย ร้านแรก ร้านแรก
หมดแล้วเจ้า เหลืออันสุดท้าย
อันสุดท้ายเลย อันนี้ขายม่วนขนาด
เจ้า
วาฟเฟิลครับผม
สองถังแล้วเจ้า
วาฟเฟิลสองถังเสี้ยงไปแล้ว นี่จะเอาไส้ไปอย่างมีนี่หมดเลย มีเยอะแยะเลย
เจอกันในวันพุธนะเจ้า
เจอกันทุกๆวันอย่างครับ
พุธกับศุกร์เจ้า
วันพุธกับวันศุกร์นี่ ตั้งอยู่หน้า ที่หอศิลป์อำเภอพานเลย นี่ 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 ตอนนี้เปิ้นหมดแล้ว โอ้ ขายดีขนาดเลย
เจ้า ขอบคุณเจ้า
นี่ ไก่ทอด J&B นี่ ไก่ทอด J&B เปิ้นมีแบบซอยแบบเขย่าแบบคลุกเลย จะเอาชิ้นส่วนตรงไหนนี่ เปิ้นมีทอดตรงนี้ กรอบนอกนุ่มในต้องลอง ว่าซั่น
เอาชิ้นไหน
นี่อีกหนึ่งเจ้านี่ นี่อีกหนึ่งเจ้าครับผม อันนี้บ่ใจ้ไส้กรอกธรรมดานะครับ ไส้กรอกครับผม อันนี้เป็นไส้กรอกเลย ดูครับ ดูครับ
ครับผม
ถ้าไส้กรอกธรรมดามันจะอันน้อยๆ อันนี้มันเป็นไส้กรอก ไส้กรอกยักษ์จัมโบ้ ปะซอ ไส้กรอกยักษ์ครับผม ไส้กรอก ยิ่งใหญ่มากเลย ของกินเมือง น้ำพริกตาแดงนะ หมูยอ มะม่วงกวน มีสะปะหลากหลาย ผลไม้ก็มี มีอันนี้ตวย 12 เดือน อันนี้ ปี๋ อันนี้อย่างครับแม่ แก้วมังกร อันนี้นะครับ เวลาซื้อไปกินนะครับ กรุณาใส่เม็ดตวยนะครับ แกะเม็ดตวย อันนี้เขาต้องบอกว่าอย่าง ผลไม้นั่นแหละ ลำไยก็มีเนาะ ครับ มีสะปะครับผม มีสิ่งที่ทุกคน ของกินเมืองก็มี ต้นไม้ก็มี มีทุกอย่างของกินของใช้ ต้นไม้ ไม้หนาม แม่นแล้วครับเนาะ ถ้ามันมีหนามก็เป็นไม้หนามเนาะ <laughs> อันนี้ชุดต้มยำก็มีเนาะ อันนี้ หน่อไม้เปรี้ยวนะครับไม่รู้จักภาษากลางครับหน่อไม้เปรี้ยวนะครับ แม่เนาะแม่บ้านเขาห้องหน่อซุปเนาะ มันจะแม่นวะฮะ
น้องไม่ดอง
อ๋อหน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง <laughs> ของกินเมืองนะ
ค่ะ
นี่ฝรั่งปลอดสารพิษครับ
อันนี้ปลอดสารพิษเลยจ้า
อันนี้อย่างไรครับ
ฝรั่งปลอดสารพิษครับปลูกอยู่หลังวัดห้วยทรายขาว
มี อันนี้มีพันธุ์ชมพูพานด้วยนะ
ท่าน
นี่ครับ
นี่ไง
พันธุ์ภูพานหอม
อันนี้คือ
พันธุ์ลูกผสม
อันนี้ฝรั่ง
เราเลยตั้งชื่อเป็น
พันธุ์ภูพานให้เดี๋ยวให้ชิม
ชมพูพาน
บอกกล้วยกาพี่น้องเอ๋ย
ชิมครับ อันนี้ของชมพูพานอำเภอพาน
มันไม่มีชื่อไง เป็นพันธุ์ลูกผสมเราเลยตั้งชื่อชมพูพาน
หอม หอมหอม หอมไหมครับ เลี้ยงด้วยปุ๋ยไส้เดือนไม่ใช้สารเคมี
อำเภอพานเรามีฝรั่งชื่อชมพูพาน
อ๋อครับของวัดห้วยทรายขาวนะครับ
เนี่ยคือประวัติ
ก็ตามรับรอง GAP
โอ้
ครับ
หลังวัดห้วยแสขาวและแรงผลิตมัน
ครับเจ้าบ้านที่ดี
อันนี้มันเกิดตีหลังวัดห้วยแสขาวครับพี่น้องเอ๋ย
อร่อยอร่อย
ได้กินของน้ำพุร้อนด้วยอ่ะ
ค่ะ
น่าน หอมหอมหอม
ผักปลอดสารก็มี
หอมหอมเอาไปพี่ชิมหน่อยเดี๋ยวว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
อ่า
ชิมได้เพราะอันนี้มาจากสวนเองชิมได้เลยครับ
เนี่ยเอา
ขอบคุณค่ะ
นี่ของภูพานแท้ๆเลย
ของวัน
อืม
เฮ้ เป็นมาทุก
ทุกพุธทุกศุกร์
พูดกับสุกเลยมาจิ้มบอกกล้วยกาที่นี่ได้
หวานมาก
ครับนายอำเภอท่านเป็นลูกค้าประจำเพิ่นชวนมาขาย
ปลอดสารจากสวนเลยจ้า
อ๋อ
ครับอำเภอน่ะลูกค้า
ครับ
ผักก็ปลอดสารฝรั่งปลอดสารห่อทุกลูก
ประจำนะเพิ่นชวนมาขาย
ฝรั่งครับผมฝรั่งในไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฝรั่งห้วยใจขาว
ฝรั่ง
คนไทยขายฝรั่ง
คนไทยขายฝรั่ง
ขอบคุณครับ
หวานมากเลย
อันนี้
ยังหวานเลยอ่ะ
สายหอยสายอร่อยนี่ครับ ผู้ชายกินหอยผู้หญิงชอบหอยเนี่ยครับหอยแมงภู่สุดยอดแห่งความอร่อย อบสมุนไพร
ตัวใหญ่แดง
ถุง
ขายทุกพุธที่สุดถุงละ 50 บาทเจ้า
หก ถุงละ 50 บาทไป5 ถุง200นะ
ห้าถุงก็ได้ค่ะ
<laughs> 4 ถุง200
ฝากร้านด้วยเนอร์กินอะไรก็ผักอ้อมเจ้า
อยู่ที่นี่ประจำ
แล้วก็หกแยก
อ๋ออยู่หกแยกตัวเอง นี่เลย หอยแมงภู่ครับพี่น้อง
หงใหญ่นี่ขายประจำทุกวันนะคะ
หกแยกนี่เปิดทุกวันนี่แค่วันพุธแล้วก็
กับวันศุกร์
กับข้าวก็ได้กับแก้มก็อร่อยน่า
ขอบคุณค่ะ
นี่นึงเจ้าระดับมาสเตอร์ ถ้าบอกแต่บอกว่านี่เจ้านี่นะครับเปิ้ลจะเอามืองมหม้อคือพอเลยนะ เอามือก้นไก่นะคือพอเนี่ย ไก่ทอดเชฟตัง ไก่ทอดสมุนไพรสุดยอดไก่ทอดไก่ทอดเชฟตังวัดด้า จ่ายเป็นโอนก็ได้นะ จ่ายเป็นเงินสดก็ได้
ครับผมสแกนได้ไม่หวง
แล้วมีอันนี้ตัวเอง
เคาน์เตอร์
แฮมเบอร์เกอร์
ชีสหมูชีสไก่ไก่กรอบ หมูธรรมดา ได้ครับ
เอาได้ลูกค้ามา ไปลูกค้าเปิ้นมาละ
น้ำหวานน้ำหวานกระเจี๊ยบน้ำหวานแบบเมืองเมืองน้ำหวานไทยเลย นี่เป็นน้ำหวานแบบชงเองเป็นน้ำหวาน นะกระเจี๊ยบน้ำลำไยเนี่ยน้ำโอเลี้ยงเนี่ย บ่ได้เป็นน้ำอัดลมนะเป็นน้ำธรรมดาเนี่ย อันนี้ไส้กรอกอีสานครับไส้กรอกครับ ต้องอู้สั้นๆว่าไส้กรอกครับ ถ้าปุ่นนี่ไส้กรอกนี่ไส้กรอกเพราะมันต่ำมันเป็นชิ้นน้อยๆไงไส้กรอกคุณรสแซ่บ ปานินดาเดียว แม่นี่มันตากี่แดดแม่
เกี่ยวกับได้แดง
<laughs> มันบดเนาะน่ะปลานินแดดเดียวครับบางวันมันก็บดนะครับ บางวันมันก็มืดฝนมันก็บดนแดดสักกำแต่ก็เป็นยามมันก็เป็นแดดเดียวได้อยู่ นะ
มันก็ว่าอะไรเนี่ยได้
แต่ว่าหลายแดดหลายวันได้ฮานุวัดแดดเดียว <laughs> นั่นนะเอาปลานินแดดเดียวครับ อันนี้ขนม เบเกอรี่แม่นกครับผม อันนี้แม่นกเองเหรอครับ
เจ้า
อันนี้คนทำเองนะครับปั้นเองกับมือครับผมขนมเบเกอรี่ของแม่นก ทำเองทุกมือทำเองทุกอย่างทำเองกับมือ รับรองไผ่มาที่หน้าอำเภอพานต้องมาเจอร้านนี้แน่นอนฝากกันไว้
อันนั้นซื้อกินมัน อันนั้นอร่อยบัวลอย
อันนี้คืออย่าง
อันนั้นบราวนี่อันนั้นบัวลอยนั่นเจียว
บัวลอยน่ะอร่อย
เผาลอย อ๋อบัวลอย
บัวลอย
ถ้าบัวลอยนี่มันจะมีพวกที่เห็นลอยอยู่ตามน้ำเนี่ยแต่อันนี้มันจะมาอยู่ที่อี้น่ะ เนี่ยบัวลอย ครับผมขอบคุณครับแล้วอันนี้ขายไปยังมาเดียวนี่
ขายกับข้าวเดี๋ยวมันเนี่ย
ขายกับข้าวเหลี่ยมมุ้ยครับใครจะเมาก็เมานะครับแล้ว ร้านกับข้าวปีสายครับ ถ้ามาบอกว่าพี่สายซื้อกับข้าวไว้นะเปิ่นมีส่วนลดให้โดยพ่อคงจะ
เมนูเด็ดเนอะข้าวแฮมไก่
พ่อแฮมไก่
ลาบปลา
อันที่ใบโกศลที่เราไปเอาจากอันสวยดอกวัดมานะ
เออนั่นนะคะนะคะ
<laughs> อันนี้ร้านเจมูด้วยกันเลย นี่กับข้าวเมืองปีสาย
เป็นรักของมากเลย
อันนี้ นมเหนียว
เจ้า เหี่ยวอย่างน้องเหี่ยว เหนียว
นมเหนียววันนมยัง
เหี่ยว นมเหนียวเหนียวแท
แล้วไป้ใจแล้วมันทำไมมันเหนียวที่ตู้อย่างนั้นน่ะ
อ้าวมันต้องเหนียวสมจื่อมัน
ไปใจแล้วมันขายไปยังไงบอกเคยหันกันเนี่ย
แก้ว25เจ้า
แก้ว25 บาทครับผมอยากลองชิมมาชิมดูได้นมเหนียว
เจ้าหน้าอำเภอเลยเจ้า
หน้าอำเภอ มีก๋วยจั๊บเลย
แต่เจ้าแต่เจ้าเจ้าบนหน้าเจ้า
นมเหนียว
นี่เอาซอสแหละ
นี่
นี่อย่างไร
อันนี้ขายเป็นกู้ขายอันเดียวผมได้เดี๋ยวเปิดจะบอกห้องป่าสองป่าทู
ปลาทูนึ่งปลาทูนึ่ง
ป่าทูนึ่งมันต้องขายกำสองถ้าขายอันเดียวมันเป็นป่าเดียว
เจ้าอันเดียวก็คือประมาณเจ้า
อ๋อป่ามัน
เป็นปลากี้
<laughs> อันนี้สายออร์แกนิกต้องมาดูร้านนี้ เฮ็ดบางอย่างปื้นฟ้ามีนี่หมดพี่น้องเอ๋ย แกงเฮ็ดเพื่อสุขภาพบ่มีอย่างเดียวเฮ็ดพี่น้องมาหลาย เฮ็ดที่นี่กินเพื่อสุขภาพเฮ็ดเพื่อความอร่อย นี่เฮ็ดเพื่อสุขภาพ
มาเลยค่ะยาพึ่งดีมาเลย
แกงเฮ็ดจะเอาเฮ็ดบางอย่างแกงใส่หยังได้หมดมาเรียกมาดูเลย
ได้กับเจ้า
ส้มตำส้มต
ส้มตำรสเด็ดสปะเมนูครับผมส้มตำจากอีสาน import โดยตรงเจ้านี้ มีย่างด้วยเยอะแยะย่างเลยครับผมมีย่าง ไก่ย่างปลาดุกปิ้งนะตับย่างมีหมดเลย
ขอบคุณเจ้า
อันนี้ขายข้าวจะเป็นพวก
โอท็อปโอท็อป
ผลิตภัณฑ์โอท็อป <laughs> นี่ขายผลิตภัณฑ์โอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับผม เป็นข้าวกล้องผสมข้าวกล้องไรเบอรี่ข้าวเหนียวนะครับ
นี่ใครอยากได้นี่มานี่เอมี่ค่ะ
ใครอยากได้นี่
ลำไยอมแห้ง
โอท็อปเลยลำไยอบแห้ง เป็น signature ซึ่งว่าปีหนึ่งเนี่ยบางคนหากินได้แค่ครั้งเดียวลำไยอบแห้งแต่เขามาซื้อตรงนี้กินได้ทั้งปี ลำไยอบแห้ง
อืม
อันนี้สมุกที่ใบยุค90นะครับสมุกที่ใบ ก็คือฮอทดอกนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย แต่ฮอทดอกนี่มันจะต่างจากอย่างอื่นคือไปกล้าเปิ้นจะงามเหลือเปิ้น ถ้าฮอทดอกที่อื่นนี่บอกค่อยงามแต่ฮอทดอกนี่มันจะงามเหลือเปิ้นสมุกกี่ใบอาคีบซอสผักฟรีครับมากีบได้เลยอยากใส่ตัวไหนใส่เข้าไป
เหมือนยกซื้อในเซเว่นอะ
ใช่ยุคบอกก่อนที่เฮาซื้อร้านสะดวกซื้อ
ยุคหนึ่งเซเว่นเคยมีพักจะยี่แถมแล้ว
แล้วเขาเอาไปใส่มาม่าก๊อกซึ่งไม่ได้เอาไปใส่สมุกกี่ใบไงเซเว่นเลยบอกขายเลยตั้งแต่นั้นมา
เอาเถอะมา เลยยกเลิก แม่นแม่นแต่วันเจอไฟอยู่พี่
เวลาไปคืนไปหน้าเซเว่นอะใส่มาม่าก๊อกอะจะต้องไปเอาพักเอาอย่างของเซเว่นอะมาใส่ในมาม่าก๊อกซึ่งไปถึงเอากีบกับสมุกกี่ใบ มันคนละพิษจุดกันมันเลยบอกขาย เนี่ยมันเลยมีมาขายแบบนี้ ดีนะฮะตัวขายมาม่าก๊อกโดยขายกีบใส่นะ <laughs>
อืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเจ้าเป็นขนมหางแตกขนมเบื้องขนมโดเรมอน นี่เป็นขนมโดเรมอนโดริยากิครับขนมโดเรมอนเลย มีขายอยู่ที่นี่ที่หน้าอำเภอพานพี่น้องเหยไปไกลไปไกลมาแวะเข้ามา อันนี้ เจ้าสุดท้ายของโซนนี้ แม่นี่ขายอย่างครับ
มีชานมไข่มุกกับไข่ เสียบไม้ไข่
ชานมไข่มุกกับไข่เสียบไม้ครับผมอันนี้ขายก็ครับ
ไม่ขายค่ะแจกฟรี
<laughs> อันนี้แจกฟรีครับผมเปียกไข่ครับบอกขายครับผม เป็นไข่เสียบไม้นะครับผมแล้วก็เป็นชานมไข่มุกนะครับ ผ่านไปผ่านมา แวะกันเข้ามาแวะมาแอลพอว่าหน้าอำเภอพานมีอะไรอย่างมากกว่าที่คุณคิดมากกว่าจะมาทำเรื่องเอกสาร ตอนเย็นเนี่ยเขาเข้ามาดูกัน ว่ามีกับข้าวกับป๋าจะซื้ออย่างเข้าไปกินกับครอบกับครัวตามที่ผมรีวิวกันเข้ามาฝากกันไว้ตัวพี่น้องครับผม